แนะนำตัวครับ
ครับ ครับผมเข็มสิงห์มาวินครับ
ก็ถือว่าเป็นพ่อบ้านคนหนึ่งนะคือพานักมวยชั่งน้ำหนักทุกอย่างพร้อมหมด
ครับผม ครับ
ทำกับข้าวด้วยไหม
ครับเราเข้าบางครั้ง
ปลุกนักมวยวิ่งได้ไหม
บุกวิ่งเลย
นี่เป็นไงเดือนปีที่แล้วได้โบนัสไหมเนี่ย
ปีแล้วได้ครับได้ครับ
ได้นะอ่ะวันนี้พาใครมาชั่งน้ำหนัก
ครับ วันนี้พาแหลมโพมาชั่งน้ำหนักครับ
แหลมโพวันนี้ชกกับมังกรเพชรคู่ปรับเก่า
มังกรเพชรครับผม
ยังไม่ผ่านนะ
ยังครับเดี๋ยวรอ
อ่ะตอนนี้ก็เลยเอามาดูมวยรักมวยชอบหน่อยนี่เป็นไงบ้างวันนี้เอาดูที่หน้ากระดานเลยเข้าไป
ครับผม
เอาวันนี้ศึกเพชรยินดีเนี่ยเอาเข็มชอบใครบ้างคู่แรก
ครับผม ทั้งสี่ตัวนี้ครับชอบเสียธรรม ชอบเสียธรรมครับ
คู่แรกนี่ออกไปที่ศีลธรรมนะ
ครับ
ชอบศีลธรรมเพราะ
เพราะว่าหลักเหลี่ยมอะไรดีได้ทั้งเข่าแล้วก็แข้งแล้วก็น้ำตาเดือดที่เข่าอย่างเดียว
อ๋อ เขาอย่างเดียวโครงเคลง
ครับครับผมเอง
ศีลธรรมนี่ยังโครงเคลงน้อยกว่าน้ำตาเดือด
ครับครับ
ก็เลยออกไปที่ ศีลธรรม
เสียธรรมครับออกไปที่เสียธรรม
เอาอีกตัวหนึ่งคู่รอง
อีกตัวนึงผู้รองก็ พุทโธครับพุทโธ
ชอบพุทโธ
ครับผมเพราะว่าช่วงนี้เห็นออกอาวุธได้ดีครับ
เนียนตาได้ดีกว่า
ครับเป็นเนียนตา
มีการพัฒนาขึ้นเยอะ
ครับ
คู่นี้เขาก็เคยชกมาแล้วนะเจเจเนี่ย
ครับ
รู้สึกจะเสมอกันมามั้ง
ครับผมครับใช่ครับแต่ว่าผมชอบพุทโธครับพุทโธ
ชอบพุทโธนะคู่รองอ้าวคู่เอกนี่แน่นอนอยู่แล้วศิษย์รัก
ครับ ครับผม
<coughs> อย่าง
คู่เอกนี่ฝากเชียร์แหลมโพด้วยนะครับ202 ปอนด์กับมังกรเพชรนะครับเจอ กันสองครั้งผัดแพ้ผัดชนะกันครั้งนี้ครั้งตัดสินครั้งนี้
วันนี้ก็ แหลมโพกับมังกรเพชรเนี่ย
ครับผม
แหลมโพได้เปรียบตรงไหนบ้างอ่ะ
ได้เปรียบตรงไหน
อ่าฮะ
คือลูกแข็งแกร่งครับ
ลูกแข็งเก่งเลยคุดขึ้นคอขยมนี่เหรอ
ครับ
มังกรเพชรเขาก็มีศอกมีเขาก็สวนได้นะ
ใช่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 
คือคู่นี้เนี่ย น่าจะสนุกอีกคู่หนึ่ง
ครับผมสนุกอีกคู่นะครับ
ก็เลยยังก็ต้องเชียร์มวยตัวเองนะ
ครับครับ
อ่ะ ฝากแฟนคลับวันนี้ก็คือศีลธรรมพุทโธ
พุทโธ
แล้วก็แหลมโพ
แล้วก็แหลมโพครับ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยวันนี้ทีมงาน
ครับ ครับก็ฝากติดตามแหลมโพด้วยนะครับวันนี้ก็ทำเต็มที่ครับผม
จากค่าย
ครับ ค่ายสิงห์มาวินครับผม
วันนี้ที่มุมก็น่าจะคึกคักเหมือนเดิมนะ
ครับครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณเกมครับสวัสดีครับนี่